อุ๊ยโอ้ยโดนแล้วครับพี่น้อง มาที่ได้ สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับกับสารพัดถนัดธรรมของเรานะครับ ก็จากที่ผมได้ ทำไก่ทอดไปแล้วนะครับแล้วโดนน้ำมันลวกนะครับ ก็ใช้ยาตัวหนึ่งที่ว่าทาแล้ว ไม่พอง ก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่า โดนไฟไหม้น้ำร้อนลวก ไม่พองเนี่ย กับพองเนี่ยยังไง ก็คือตอนที่ โดนใหม่ๆนะครับให้รีบล้างน้ำเลยนะครับแล้วก็ ใช้น้ำมันเขียวทานะครับหรือว่าน้ำมัน เหลืองน้ำมันอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีส่วนผสมของพวกเอ่อ เมนทอล การบูนพิมเสนพวกนี้นะครับที่มีส่วนผสมหลักๆเป็นสามตัวนี้ เอาทาเลยนะครับ ทาแล้วเขาจะไม่พอง แล้วเขาแผลเขาจะแห้งนะครับถ้าเกิดคนที่โดนอาการหนักๆก็แผลเขาจะแห้ง ก็อย่าทิ้งไว้นานจนมันพองแล้วไปทาทีหลังนะครับมันพองเดี๋ยวมันแตกขึ้นมาแล้ว แผลมันอาจจะติดเชื้อได้นะครับงั้นอย่างนั้นต้อง ไปหาหมอนะครับ ก็ให้เราเราทาก่อน นะครับ ก็ ไม่มีหลักฐานการแพทย์อะไรมายืนยันนะครับสำหรับผมผมเป็นประสบการณ์จากที่ผมใช้มากับตัวครับ แล้วก็กับคนรอบตัวนะครับ ที่ใช้ได้ผล ก็แผลแห้งไม่พอง ผมก็ไม่เคยลองใช้อย่างอื่นเหมือนกันที่ผมไปดูใน YouTube เขาก็มีใช้ ว่านหางจระเข้ใช้สมุนไพรหลายๆอย่าง อันนี้แบ่งปันประสบการณ์นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ก็แบ่งปันไปใช้กันได้นะครับ สำหรับท่านที่มีความรู้ เรื่องไฟไหม้น้ำร้อนลวกก็ แนะนำกันมาได้นะครับแต่สำหรับ พ่อบ้านแม่บ้านอย่างเงี้ยครับมันเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ก็ได้ผลดีนะครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์ของผมที่ผมเจอมานะครับ อืมเราก็มาเล่าสู่กันฟังครับโดน น้ำมันลวกก็นี่เลยน้ำมันเขียวดีสุด ไฟไหม้น้ำร้อนลวก ชะงักนะครับ ทาไปเลยมันจะมีฤทธิ์เย็นนะครับ ทำให้แผลของเราไม่พอง อืม โอเคใช้ดีนะครับเนี่ยยี่ห้ออะไรก็ได้ครับน้ำมันพวกเนี้ย ก็ให้ทา วิธีทาก็ทาเลยแล้วก็ครั้งแรกที่ ช่วงแรกที่โดนเนี่ยครับให้ทา บ่อยๆห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ห่างขึ้นเรื่อยๆ ชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วก็วันต่อมาก็ เช้า กลางวันเย็นก่อนนอนหรือว่าถ้านึกได้ก็ทาถี่กว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าเราทาแล้วผิวเราอาจจะแห้งนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรดีกว่าพองนะครับ แผลเราจะแห้งไปแล้วถ้าเรา เนื้อเราพองแล้วไม่แตกเนี่ย แผลมันก็จะหายเร็วมาก นะครับ ก่อนนี้เป็นประสบการณ์ มาแบ่งกันฟัง เล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ที่ผมโดนน้ำมันลวกไปก็ผ่านมาแล้วผมโดนไปตั้งวันที่แปดตุลา วันนี้วัน ที่ สิบสามตุลา ก็ประมาณห้าวันแล้วครับก็เหลือแต่ร่องรอยนะครับ ไม่มี ความเจ็บปวดไม่มี การพองอะไร ไม่เจ็บอะไรแล้วเหลือแต่รอยที่โดนน้ำมันไปนะครับ ก็ดูตามภาพได้เลยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการ รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับ ขอขอบคุณครับผม ก็ติดตามคลิปผมแชร์คลิปของผมช่องสารพัดถนัดธรรมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ